ก็ได้ ลองก็ลอง
อืม อืม อ๋อ
ตาของท่านอาจารย์เป็นกลมเกลี้ยง มาต่อยออกไปเหลือแค่ครึ่งเดียว ทุกคนหัวเราะดูเริงร่า
อืม เฮ้ย
ฮ่องเต้พึมพำเงียบเลยเชียว
เฮ้ย หัวร้อน
เสด็จพ่อท่านอย่าถอนใจสิถึงเรื่องเรียนหนังสือตำรับตำราข้าจะไม่เก่งแต่โลกภายนอกที่เป็นชีวิตจริงข้าเก่งที่สุดเลยนะ
อืม
ถ้าไม่เชื่อข้าจะตั้งโครงคู่รับรองว่าพวกท่านไม่มีใครต่อโครงข้าได้หรอก
<laughs> ปากกล้าได้จริงๆเสี่ยวหลานเจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม
กระหม่อมได้ยินแล้วพะยะค่ะ
อืม
เชิญองค์หญิงตั้งมาได้เลย
เออ
ได้ฟังให้ดีๆนะ แพะภูเขาขึ้นเขาเขาชนถูกเขาแพะแม่
โอ้โห
อ้าว เฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
ยุ่งอะ
มันยังไงกันล่ะ เฮ้ยอ้าว
แอะ แอะแอะนี่ต่อยาก
ฮะ
เป็นไงเป็นไง
ยากอะไร
อาจารย์จีเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
นั่นสิหืม
ขอองค์หญิงได้โปรดชี้นะฮะ
ก็นี่ไงล่ะควายป่าลงน้ำน้ำเข้าจมูกควายเมอ
โอ้
<laughs> ที่แท้เป็นอย่างนี้เองอะเออแพะขึ้นเขาควายลงน้ำ
อ่าทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์ได้ความรู้ทั้งสองฝ่าย องค์หญิงหัวจูวันนี้กระหม่อมขอนับถือจริงๆเลยนะเนี่ย
<laughs>
เยี่ยมจริงๆเลย